คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์วินิจฉัยยกคำร้องของลูกจ้างกรณีร้องกล่าวหานายจ้างกระทำการอันไม่เป็นธรรมนายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์ประธานคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ได้แถลงผลการประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้นหนึ่งสำนักแรงงานสัมพันธ์ว่าคณะกรรมการได้วินิจฉัยคำร้องเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรมกรณีลูกจ้างร้องกล่าวหาว่านายจ้างในกิจการอุตสาหกรรมฟอกย้อมในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเลิกจ้างเพราะเหตุยื่นข้อเรียกร้องเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานและเป็นการเลิกจ้างในระหว่างข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างมีผลบังคับใช้ซึ่งคณะกรรมการเห็นว่านายจ้างประสบปัญหาทางเศรษฐกิจขาดทุนต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันและได้มีการดำเนินการปรับโครงสร้างองค์กรโดยคัดเลือกลูกจ้างเพื่อเลิกจ้างตามหลักเกณฑ์ที่เป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติและได้จ่ายเงินให้ตามสิทธิ์เงินช่วยเหลือพิเศษและเงินบำเหน็จแล้วรวมถึงการเลิกจ้างนี้ก็ไม่ใช่เป็นการเลิกจ้างในระหว่างข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างมีผลบังคับใช้คณะกรรมการจึงมีคำสั่งยกคำร้องของลูกจ้าง ประธานคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ยังได้ให้คำแนะนำนายจ้างและลูกจ้างเพื่อเป็นการลดข้อขัดแย้งป้องกันไม่ให้เกิดข้อพิพาทแรงงาน
สวัสดีครับวันนี้มีการประชุมของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์อีกหนึ่งวันนะครับแล้วก็มี กรณีที่น่าเอามาขบคิดและเป็นกรณีศึกษาก็คือกรณีที่สถานประกอบการเนี่ยมีปัญหาอันสืบเนื่องมาจากประสบปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับ มีผลขาดทุนมาหลายๆปีติดต่อกันนะฮะแล้วแล้วจะจำเป็นจะต้องเลิกจ้างลูกจ้างนะเพื่อปรับโครงสร้างอันนี้ทำได้หรือไม่อย่างไรนะครับนี้ในกรณีที่กรณีที่ ลูกจ้างเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานหรือเกี่ยวข้องกับการยื่น ข้อเรียกร้องนะฮะก็เป็นสิ่งที่นายจ้างเนี่ยจะต้องคิดให้หนักนะครับแล้วก็ต้องมีเหตุมีผลในการเลิกจ้างนะฮะคือจะต้องมีกฎมีเกณฑ์ต่างๆเพราะเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย การเลิกจ้างโดยที่ไม่มีเหตุผลไม่มีกฎเกณฑ์เนี่ยก็อาจจะนำมาสู่การยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ได้ จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์เนี่ยฝากให้นายจ้างและลูกจ้างนะฮะไปขบคิดนะครับว่า ถ้าเกิดสถานการณ์ขึ้นมาเนี่ย จะต้องทำอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบทั้งในเชิงกฎหมายและในเชิงแรงงานสัมพันธ์ครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
นอกจากนี้คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ยังได้รับเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรมหนึ่งกรณี ข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้สามกรณีเข้าสู่การพิจารณาวินิจฉัยและขาดของคณะกรรมการต่อไป
กสรรวมใจเติมสุขคลายทุกข์ประชาชน